สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับ เมื่อวานครับคุณผู้ชมงานมีดต่างๆเนี่ยดูดีไซน์หล่อเหลาเอาเรื่องวันนี้ก็เลยอยากจะพามาดูเป็นสไตล์แบบลูกทุ่งลูกทุ่งลุยๆบูบูนิดหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะดูงานมีดเชฟที่ค่อนข้างดูดิบขึ้นดูบู๊ขึ้นดูลุยมากยิ่งขึ้นเอาไปแคมปิ้งเนี่ยมันไม่ได้ดูอ่อนแอนบอบบางเป็นเหมือนคุณหนู นะครับก็เดี๋ยวจัดให้เลยแล้วกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ 063-130-5304 ครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราเปิดกันมาด้วยเวอร์ชั่นนี้เลยดีกว่านะครับผมนะก็จะเป็นงานที่จัดอยู่ในประเภทมีดเชฟเหมือนกันซึ่งใน list รายการมีดเชฟตอนที่ผมสั่งเข้าไปนะครับผมกับทาง dealer เนี่ยตัวนี้มันมีความน่าสนใจตรงที่เวลาไปแคมปิ้งเนี่ยมันให้อารมณ์ feel นั้น feel camping ได้ดิบดุบู นะครับอ่ะมาลองดูกันหน่อยดีกว่าครับบริเวณตัวซองเนี่ยมันเป็นซองแบบหนังเทียมนะครับแต่ว่า feeling เนี่ยมันคล้ายๆเลยแต่เพียงแค่ว่า กลิ่นและก็เนื้อสัมผัสของมันเนี่ยมันเป็นแบบสไตล์แบบเหมือนกับยางๆพลาสติกนิดนึงนะครับก็เลยอาจจะโอเคไม่ได้ดูว้าวมากแต่ก็ดู ดีใช้ได้เพราะว่ามันเป็นงานที่มีซองแบบนี้ในราคาเบาๆเนี่ยนะครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับตรงปลายเนี่ยเขาเย็บด้วยหมุดทองเหลืองนะครับเดินด้ายสีน้ำตาลก็ดูมีความคลาสสิกดีนะครับทีนี้ตรงหมุดต่างๆแกะออกมาตัวล็อกตรงนี้นะครับผมปึ๊กอ่ะดึงออกมามับเข้าให้ คุณผู้ชมจะประสบพบเจอว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันร้ายเหลือเกิน ตีตาโลโก้บัคแบบนี้เลยนะครับ รวมไปถึงบริเวณด้ามเนี่ยมันเป็นไม้แท้ตอกด้วยหมุดสีออกทองเหลืองทองเหลืองทั้งหมด3จุดนะครับ ตรงท้ายเนี่ยมันมีรูสำหรับการสอดนิ้วหรือว่าสอดเชือกได้นั่นเองเวลาไปแคมปิ้งเนี่ยนะครับผมบางทีเราทำที่เก็บมีดใช่ไหมแล้วเราก็จะแขวนมันไว้กับราวหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมเนี่ยมันก็สามารถแขวนได้แต่ว่าปกติเขาไม่ค่อยทำกัน <laughs> แต่ว่าถ้าจะแขวนก็แขวนได้นะครับทำงานอยู่แล้วมีดมันยังไม่เปื้อนๆอยู่เพิ่งเช็ดเพิ่งล้างยังไม่แห้งเนี่ยแขวนไว้ให้มันแห้งก่อนแล้วเก็บก็ได้ นะซึ่งก็ทำได้เช่นกันนะครับผม ดีไซน์นี้คอลเลกชันนี้นะครับออกแบบมาให้ดูมีความดิบแล้วก็มีความลุยๆมากยิ่งขึ้นนะครับดูไม่อ่อนแอนเนาะ นะทรงเกือบจะเป็นมีดเดินป่าสไตล์แบบหัวบัวอยู่แล้วนะครับ ตัวเนี้ย นะแต่บังเอิญว่าตัววัสดุที่ใช้เนี่ยมันเป็นงานตัวสแตนเลสที่เกรดสูงขึ้นมาหน่อย ทำให้ตัวใบมีดนะครับมันมีโอกาสเกิดสนิมได้ยากนะครับแต่ว่าการใช้งานของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ว่าใครจะเอาไปใช้แล้วพลิ้วไหวแค่ไหนนะครับอยู่ที่ประสบการณ์ของผู้ที่ใช้มีดนั่นเองนะครับ ความยาวตลอดทั้งชิ้นงานจะอยู่ที่13 นิ้วครึ่งนะครับใบมีดอย่างเดียวอยู่ที่ จากจุดที่ยาวสุดของใบมีดนะครับ8 นิ้วนะครับ ด้ามจับก็ราวๆประมาณ5 นิ้วน้ำหนักไม่ได้หนักมากเนาะนะครับ เดี๋ยวผมลองหากระดาษนะครับมาลองคมให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับเจ้าบัคตัวนี้เนาะนะครับคุณผู้ชมถ้าจะใช้งานของเจ้านี่นะครับผมเนี่ยนะ สามารถใช้งานได้แบบ สบายๆเลยเนาะนะครับ ราคาเล่มนี้จบอยู่ที่290 บาทครับค่าส่ง50 บาทเนาะชำระที่ปลายทางได้ครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยใครที่เป็นแฟนคลับผมแล้วอยากจะสั่งซื้อสินค้าใช้แอปพลิเคชันไม่เป็นแอปพลิเคชันโอนเงินก็กลัวมิจฉาชีพมันหลอกเอาอะไรแบบนี้นะครับพี่ไปดูที่ปลายทางได้เลยครับชำระที่ตรงนั้นได้ นะครับรวมไปถึงจะแกะกล่องมาดูให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยชำระก็ได้นะครับผมอนุญาตเต็มที่นะฮะเพราะว่าผมตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะสบายใจได้นะครับ รายการที่1ผ่านไปนะครับสำหรับงานมีดเชฟแบบดิบๆนะครับต่อมาในรายการที่2เนี่ยวันนี้ผมหยิบยกมาเป็นรุ่นนี้ดีกว่า ตัว350อ่ะอัปเกรดขึ้นมานิดนึง350เอาหยิบมา2เล่มเลยเหรอเนี่ยมันเหมือนกันไหมนะ น่าจะเหมือนกันอยู่นะครับ350ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นมีดแบบสไตล์แบบเซาะกระดูกนะครับแต่ว่ามีค่าส่ง50 บาทนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยเหมือนวันนี้จะมีค่าส่งทุกตัวเลยอะนะครับก็เพื่อให้มันคุ้มค่าค่าส่งพี่ๆก็สั่งไปสัก2เล่มก็ได้นะครับนะเพราะว่าไม่ได้บวกค่าส่งเพิ่ม50 บาทก็คือเท่านั้นเลยนะครับเล่มที่2ก็50 บาทเล่มที่3ก็50 บาทนั่นแหละนะครับหมายถึงว่าจ่ายแค่50 บาทต่อการส่ง1ครั้งจบไม่มีเพิ่มนะครับ หมายถึงว่าค่าจัดส่งนะครับนะ ตัวซองก็ยังเป็นซองหนังเทียมอยู่ครับผมนะ feeling ในการสัมผัสต่างๆเนี่ยก็แน่นอนว่าเนื้อที่เป็นหนังแท้เนี่ยมันก็จะ feeling ดีกว่านะครับแต่หนังเทียมเนี่ยมันก็ลดในเรื่องของการใช้อะไรที่มันไม่จำเป็นนะครับ นี่มาใช้เป็นแบบนี้แทนก็ได้นะครับดีไซน์เนี่ย เฉียบขาดอยู่ครับไม่ค่อยเห็นกันในงานมีดเชฟแถวๆบ้านเราแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาจับเนี่ยกระชับนะครับผมเพราะว่ามีร่องสำหรับการสอดนิ้วไม่พอบริเวณด้านบนเนี่ยมันมีที่วางนิ้วได้เช่นกันนะครับผมนะ มีที่วางนิ้วได้เช่นกันแบบนี้ นี่นะครับนะดู feeling ดีเนาะตรงปลายเองก็มีความแหลมนะครับนะในการเซาะกระดูกเนี่ยก็ทำการสามารถเซาะได้นะครับ นี่บริเวณใบมีดเป็นสี two-tone ครับ สีดำแบบฉลุลายแล้วก็ใบมีดเป็นสีเงินเนาะด้ามจะเป็นไม้แท้ครับแล้วก็ตัวสันเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่มาก นะฮะสันตัวนี้น่าจะประมาณสัก5 มิลเห็นจะได้นะครับเนาะถือว่าเป็นมีดที่ออกแบบมาให้มันดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ นะราคาน่าจะสูงสุดละของวันนี้ตัวนี้แหละสูงสุดละ ย่อมเยานะครับราคาค่อนข้างเบาๆวันนี้นะครับ12 นิ้วครับสำหรับความยาวโดยรวมทั้งหมดใบมีดจากจุดที่ยาวที่สุดนะครับของตัวใบมีดเนี่ยอยู่ที่7 นิ้วครึ่งนะครับผม นะน้ำหนักใช้ได้เลยทีเดียวนะใครจะรับตัวมีดเซาะกระดูกนะครับ 250 บาท ค่าส่ง 50 บาทนะครับก็จบที่400 บาทนะชำระที่ปลายทางได้ นะครับเป็นรายการที่2ของวันนี้เหมือนจะมีอยู่3เล่มอ่ะแต่ผมถือมา2เล่ม <laughs> ลืมตัวนะติดมือมาด้วยนะฮะ อ่ะ ปึ๊บ โอเค บางอย่างมีจำนวนจำกัดนะครับมีน้อยบางอย่างมี2ชิ้นไอ้3ชิ้นบางอันมีชิ้นเดียวนะแล้วแต่นะครับว่าจะเป็นแบบไหนเนาะนะครับทีนี้ต่อมาในรายการที่3ของวันนี้อย่าบอกแต่ว่าถือมาเหมือนกันเด้เลย <laughs> นะ2เล่มเลยเหรอเนี่ยถือมาเหมือนกันเลยเหรอ ซองเป็นหนังเทียมนะครับนะเดี๋ยวผมดูก่อน โอ้ใช่เลยฮะถือมา2เล่มเลย ก็ตัวนี้เนี่ยตัวซองจะเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมคือจะมีความแบบบางๆเนาะไม่ได้ว้าวอะไรมากนะครับมีให้เหมือนกับ ไว้มีให้เฉยๆนะครับผมทีนี้เนี่ยบริเวณตรง ใบมีดนะครับ ดีไซน์เนี่ยเหมือนมันจะบู๊เหมือนมันจะหนักนะครับแต่จริงๆแล้วมันเหมือนมีดบางบ้านเราอะแต่เพียงแค่ว่ามันออกแบบมาให้ดูแตกต่างนะครับบริเวณด้ามจับเนี่ยลวดลายไม้ค่อนข้างเท่แบบชัดเจนเลยครับ ใบมีดทำออกมาให้ดูดิบดูดุนะครับตาม step ของเนื้อหาคลิปวิดีโอเลยครับแต่ตัวสันเนี่ยไม่ค่อยดูบู๊สักเท่าไหร่เพราะว่าค่อนข้างบางเนาะอยู่ราวๆประมาณสัก 2.5 เซนติเมตรนะครับมิลลิเมตรนะครับขออภัย นะอยู่ 2.5 มิลลิเมตรนะครับโลโก้เนี่ยตีมาเป็นของบัคนะครับแต่ว่าตัวเนื้อวัสดุของเขา นะที่ทำออกมาเนี่ย มันเป็นงานสำเนานะครับเพราะฉะนั้น คุณภาพเกรดเนี่ยจะไปเทียบกับงานแท้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าราคาก็เบากว่ากันเยอะมาก เบากว่ากันประมาณเกือบๆ15 เท่านะคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับเท่าที่ดูเปรียบเทียบราคาที่เป็นดอลลาร์ณปัจจุบันนี้นะครับนะณวันที่ถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ย นะครับใครจะรับเล่มที่3ของวันนี้ก็250นะครับค่าส่ง50 บาทนะ จบที่300 บาทก็เป็นเจ้าของเล่มนี้ได้เลยนะครับผมนะเปิดคมแล้ว 100% เช่นกันนะครับ คอนเซปต์ยังอยู่นะดูดิบดูดุ ดูแบบเร้าอารมณ์นะครับสไตล์แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับแต่ว่าลูกทุ่งที่โอ้เขาเรียกว่าญี่ปุ่น <laughs> นะอ่ะต่อเนื่องกันหน่อย นะสีเข้มๆแบบนี้ เนี่ยแนวสไตล์แบบเซาะอีกแล้ว นะเป็นบัคนะครับ นี่ ถ้าเป็นแนวนี้250นะครับนะซองสีนี้จะเอ้ยไม่ใช่ขออภัยถ้าเป็นซองสีนี้จะ290หมดเลยนะครับเนาะเหมือนจะมีตัว รองพลาสติกไว้ด้วยซึ่งอย่าไปไว้ใจมากนะครับไอตัวรองพลาสติกเนี่ยทะลุมาแล้วนะ ทะลุมาแล้ว นะ ตัวที่4ของวันนี้นะครับก็จะเป็นแบบทรงแบบซ้อๆนิดนึงนะด้ามแต่ว่าด้ามเนี่ยเป็นไม้แบบเรียบๆนะครับแต่ไม้ดูหรูนะแต่อันนี้ดูหรูไปหน่อย เมื่อกี้ดูเท่แต่อันนี้ดูหรูนะครับ เนี่ยเป็นตัวเซาะนะครับเนาะโลโก้บัคทั้งนั้นเลยฮะอะไรครับเนี่ย <laughs> ชุดนี้เป็นงานสำเนาบัคหมดเลยมั้งเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะครับ ความยาวของ เล่มนี้นะครับจะอยู่ที่10นิ้ว นิดๆนะครับ10นิ้วหน่อยๆนะแล้วก็ใบมีดอย่างเดียวอยู่ที่5นิ้วครึ่งนะครับโดยประมาณ5นิ้วครึ่งเนาะ สันหนาครับ 3-4 มิลนะตัวนี้ ก็จัดได้ครับผมตัวที่4ก็290 บาทนะครับค่าส่ง50 บาทเนาะ นะครับ ถ้าท่านใดมาในช่วงโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวดูราคาพิเศษให้นะครับนะแต่ว่าต้องเป็นช่วงในโปรโมชั่นนะครับ นะสามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆได้ที่ไลฟ์สดของบ้านมีดครูอ๋อในช่วงกลางวันได้จะมีน้องผู้หญิงนะน้องแพรนะครับเป็นคนที่ไลฟ์สดนั่นเองนะครับนะ เมื่อกี้ก็290นะครับมีค่าส่ง50 บาทนะครับวันนี้มีค่าส่งทุกเล่มเลยนะครับไม่มีฟรีค่าจัดส่งเลย นะ อ่ะ อีกสักหนึ่งรุ่นหนึ่งเล่มนะครับส่งท้ายเมื่อก่อนมันจะมี2สีนะเจ้าตัวเนี้ยบักเอียนะ เนี่ยส่งท้าย ของคลิปนี้ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่สำหรับตัวอื่นนะครับตัวนี้สันหนาเขาแต่บังเอิญว่าทำออกมาน้ำหนักค่อนข้างเบานะเนี่ย สันใหญ่สันหนาแต่ว่าใบมีดเบา นะไม้จับก็มีร่องอย่างเท่เลยนะตรงท้ายเองก็เช่นกันนะครับ นะตรงท้ายเองก็เช่นกันใบมีดเปิดคมแล้วแบบ 100% นะครับเนี่ย สวยใช้ได้เนาะนะฮะ เหมือนจะเหลือน้อยเลยฮะตัวนี้นะครับ เอาไป250 บาทนะครับค่าส่ง50แล้วกันเล่มเนี่ยมันเหลือน้อยแล้วไม่ใช่อะไรครับทำโปรโมชั่นให้หมดไปจะได้หาเงินมาลงทุนใหม่นะครับ ก็สำหรับเจ้าบัค นะเป็น serial number 95 นะครับนะ NO 95นะหรือว่า number 95นั่นเองนะครับเนาะ จริงๆมันเหมือนจะสับกระดูกได้นะแต่ว่ามันเบาไปนิดนึงอะเวลาออกแรงเนี่ยมันจะเข้าท่าเข้าทางไหมเนี่ยนะฮะแต่เวลาไปแคมปิ้งเนี่ยตัวนี้มันดูใช้ได้นะไม่ใหญ่จนเกินไปไม่ใหญ่เทอะทะนะครับแต่ก็ พริ้วๆเนาะนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ท่านใดสนใจก็ 063-130-5304 นะครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับวันนี้หากว่ามีสิ่งใดที่พูดไปแล้วไม่สบายใจกับทุกท่านต้องกราบขออภัยด้วยนะครับไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเนาะอยากให้สนุกสนานนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม